คลึ้มอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะคะเนี่ย คลึ้มมาหลายวันแล้ว ดูดูค่ะดูค่ะ ดูดูท่านอนให้รู้ อันนั้นพี่เมฆ พี่หมอกบ่นอยู่ข้างล่างค่ะ งี่งังงี่งังอยู่ข้างล่าง ไอ้ลุง มันเป็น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 เด็กแก่นจริงๆนะมันเป็นผู้หญิงที่อะไรก็ไม่รู้นะได้ดูจุนฟ้านอนค่ะจุนฟ้านี่จุนฟ้าค่ะ อะไรของมันก็ไม่รู้นะ อะไรพี่เมฆ พี่เมฆบ่นคนเดียวนะพี่เมฆนะ ฮะ พี่เมฆบ่นของพี่เมฆคนเดียวเนี่ยนะลูกนะฮะ ฮะพี่เมฆ หนูบ่นหนูคนเดียวนี่อึ้งอังอึ้งอังเนี่ยฮะฮะ ขี้บ่นนะลูกนะอืม อืมอืมอืม อืม อืมไม่ขึ้นมานอนกับเขาแล้วลูกเนี่ยเขานอนกันสบายไปเนี่ยฮะ อ่ะ จุนฟ้าค่ะอืม บ่นอะไรล่ะลูกฮะ หนูบ่นอะไรครับ หืม ยักษ์ทำไมยักษ์บอกแม่สิลูกยักษ์ทำไม ฮะ เห็นไปนอนกับน้องแป๊บหนึ่งไม่เอาละไม่นอนละ ยักษ์ทำไมลูกอืมดูน้องสิคะน้องก็แย่แย่จริงๆสุดๆยักษ์ทำไมลูกหืม ยักษ์ทำไมยักษ์บอกแม่สิยักษ์ทำไมลูก ยักษ์บอกแม่สิยักษ์ทำไมครับฮะ ยักษ์บอกแม่สิลูกยักษ์ทำไมครับทำไมครับยักษ์ทำไมบอกแม่สิครับ บอกแม่สิครับทำไมครับ บอกแม่สิครับหนูจะทำไมลูก ยักษ์บอกแม่สิลูกหนูจะทำไม หนูทำไม ยักษ์ทำไมลูกยักษ์ทำไมลูกยักษ์ทำไมครับ ยักษ์ทำไมครับยักษ์บอกแม่สิลูกยักษ์ทำไมครับ อืม น้องค่ะน้องน้องนั่งตาแป๋วค่ะน้อง ไอ้ลุง ขำไอ้ลุงจริงๆยักษ์ทำไมลูกยักษ์อยู่กับน้องสิคะอยู่กับน้องสิคะ เอาละค่ะพี่เมฆเห็นก็ต้องลุกมาแล้วค่ะ ทำไมแม่เล่นกับพี่หมอกอะไม่เล่นกับเมฆด้วยอะ ยักษ์ ยักษ์สองยักษ์นี่ค่ะทำหมันแม่จะเอาไปทีเดียวพร้อมกันค่ะ น้องหยอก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  จะนอนน้องอีกอ่ะ อือหือ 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 เอาเอา เอาเอาเอาดูทำพี่เอาเอาทำพี่ทำไมล่ะลูกฮะ ทำพี่เขาทำไม ฮะ จุนฟ้า เธอทำพี่เขาทำไมคะจุนฟ้า เธอทำเขาทำไมคะ หน้าแหยมเลยเนี่ยรู้จักกินข้าวกินปลา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอืออาอืออามาอีกแล้ว จะขี้บ่นไปถึงไหนจะขี้บ่นไปถึงไหนฮะจะขี้บ่นไปถึงไหนฮะลูกอือ
คือแม่อ้อมจะให้ดูแผลพี่ฝนนะคะ อ่ะอันเนี้ยอันนี้คือที่ขูดวันก่อนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามันที่จุดแดงๆมันหายไปแล้วอันนี้คือที่เพิ่งขูดแม่อ้อมเพิ่งขูดได้วันสองวันนี้เพิ่งขูด อันนี้แม่อ้อมเพิ่งขูดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทาเพิ่ม ว่ามันหายไหมมันหายแดงๆมันหายไปเห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อมนะ จะเอาไปใช้กับก๋วยเจ๋งเพราะว่าหัวตาก๋วยเจ๋งเนี่ยแดงทุกวัน ก็ ตอนที่แม่อ้อมไปทาคอเจ๋งเนี่ยคือใต้คอเนี่ยประมาณว่า น้องต่ายเนี่ย คือเขา กินน้ำนะคะแล้วน้ำมันก็จะแบบไหลไปที่ใต้คอแล้วก็จะเกิดเป็นความแดงขึ้นมาถ้าหากว่าเราไม่หมั่นเข้าไปดูหรือไปหวีไปสางขนที่มันกระจุกออกมันจะทำให้เป็นแผลใต้คอเกือบทุกตัวนะคะ แต่ประเภทหูตกอ่ะ ก็แม่อ้อมก็ทาเจ๋งก็คือดีขึ้นแล้วของเจ๋งหายไปแล้วก็เหลือแต่หัวตาเจ๋งแต่แม่อ้อมจะทดลองไปทาที่หัวตาเจ๋งเพราะแม่อ้อมทายามาหลายตัวแล้วมันไม่หายไง ตาเจ๋งอะหัวตาแดงนะคะคือแดงที่ตรงหัวตาอย่างเดียวแล้วหัวตาก็จะเปียกเดี๋ยวแม่อ้อมจะทดลองทาดูสักวันสองวันแต่นี่เดี๋ยวแม่อ้อมจะทาให้พี่ฝนก่อนเพราะว่าของพี่ฝนเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเห็นใช่ไหมคะ อ่ะอันนั้นน่ะดีขึ้นละไม่แดงละเหลือแต่อันนี้ที่เพิ่งขูดเดี๋ยวแม่อ้อมจะทาของพี่ฝนค่ะ
เนี่ยเห็นหัวตาก๋วยเจ๋งไหมคะตอนนี้แม่อ้อมเอาสำลีชุบแล้วก็ทดลองเช็ดดูนะคะก็คือทำความสะอาดล้างตาแล้วก็เช็ดน้ำเกลือรอบตาเสร็จแม่อ้อมก็เอาเอ่อสำลีอ่ะแล้วก็หยดน้ำมันมะพร้าวทาหัวตาให้ก๋วยเจ๋งทั้งสองข้างเพราะว่าหัวตาเขาแดงตลอดไงแม่อ้อมก็เลยทดลองดูแล้วก็ใต้คอเนี่ยค่ะใต้คอก็คืออย่างที่แม่อ้อมบอกแต่เนี่ยเมื่อกี้แม่อ้อมทาไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะดูว่าทาสักสองสามครั้งก๋วยเจ๋งจะหายไหมเพราะว่าพี่ฝนยังหายเลยเนี่ยนะแม่อ้อมทดลองดูนะคะ